สร้างเงินสร้างรายได้ด้วยอาชีพเสริมการทำเครื่องประดับสร้อยแหวนข้อมือโมบายหรือจะเป็นโคมไฟแล้วแต่ ทำมาจากพลาสติกหดได้ วาดรูปตามใจชอบแล้วก็ใช้ไดร์ร้อนเป่า สร้างสรรค์ตามจินตนาการจะใช้สีฝุ่นสีไม้หรือสีเมจิก สามารถทำเป็น สาม ดี ได้ ขนาดใหญ่หรือเล็กแล้วแต่เราจะออกแบบมาเอง แผ่นที่เห็นเขาเรียกว่าชริงพลาสติก หรือกระดาษพลาสติกแบบหดได้ เวลาที่เขียนเสร็จแล้วตัดไดคัตเป็นชิ้นๆ จากนั้นก็นำไปเป่าลมร้อน อันนี้ทำเป็นกลีบดอกบัวดอกกุหลาบเอามาซ้อนกัน ร้อยเป็นต่างหูเป็นจี้สร้อยข้อมือ เป็นโคมไฟก็สวยงามไปอีกแบบ หลังจากที่เป่าลมร้อนแล้วก็ต้องนำไปเคลือบเรซิน แล้วก็อบด้วยเครื่อง ยู วี อีกรอบหนึ่ง อุปกรณ์ซื้อได้ในตะกร้า